ฮัลโหลสวัสดีนะครับ วันนี้ผมเข้ามาเกมเกมมอเพื่อที่จะไปเขียดเกมมันเป็นเกมแนวใหม่ที่หามาเขียดนะครับ ซึ่งผมเคยเล่นแล้วเมื่อนานมาแล้วนะ อ่ะก็จะหาห้องอ่ะเป็นเกมนะ มันต้องแบบเราผมหาห้องแล้วกัน เอา impostor เอา impostor สิบคนกันแล้วกัน สิบคน เอา impostor คนหนึ่งคนกันแล้วกัน จะได้ง่ายๆ ไม่ไม่เริ่ม อย่าฟ้าโวย เกลียดเซิร์ฟนี้มากเลย มาใครเป็น impostor มี impostor หนึ่งคนแพ้เร็วแน่ คนมันน้อย เอ้ยเยอะ เดินไปหาภารกิจแล้วกัน ไอไอไอน้ำเงินแน่ๆเลยเนี่ย โอ๊ยกดปุ่มทำไม เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟออกห้องออกห้อง ผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟ เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์ไว้เออลืมคำเตือนกรุณาลดเสียงของคุณไม่งั้นหูคุณจะแตก นี่ไง ใครต้องลดเสียง เข้าใจยัง ลองลดเสียง เวลาดูช่องผม มาแล้วว้าได้เป็นสีขาวด้วย แต่งตัวอย่างนี้เออทำดี อ่ะ โอ้นี่มาใส่หัวแล้วกัน สีเขียว <laughs> บอกให้พูดก็เอา นี่แหละ อ่ะเล่นเกมเลย ขอเป็น impostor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  ว่าแต่ใคร impostor อะขอให้เป็น impostor แล้วกัน เอ้า impostor หนึ่งคนได้ไง ไม่ได้นะ แต่บอกนะว่า impostor หลุดอะเออหลุด impostor หลุดไปสามคนหรือเปล่า เอ้ยหลุดไปสามคนมันก็ชนะนี่ สอง ไอไอสีดำแน่ๆเลย ไอสีดำมันดักอะมันจะดักฆ่าไอสีไอไอสีดำจะตามมา ใสไอดำอะไอไอไอตัวสีดำแน่ๆเลยนี่ เอ้ยอะไรตัดไฟเอา เฮ้ย ใครตาย ไอ้ม่วงตาย ที่ไหนที่ไหนที่ไหน ที่ไหนถามถามต้องถามก่อนที่ผมภาษาอังกฤษไม่หรอกไม่เข้าใจไม่รู้ ใช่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  เออ อะอะไร สงสัยไอ้ดำอะไอ้ดำน่าสงสัยโหวตไอ้สีดำแล้วกันโอ้โหแล้วทำไมต้องตั้งเวลากันเยอะๆเลยเนี่ย บทผมแน่เลย ผมขอตัดไปตอนที่ มันอันนี้เลยกันมันเวลาหมดอะโอเคนะครับ เอ้า กดหยุดไปแล้วไม่ใช่เหรอเอ้าไอ้น้ำเงินโดนบด เอ้าเป็นไปได้ไงจะบอกได้ว่าไอ้น้ำเงินมันไปฆ่าใครมันไปฆ่าต่อหน้ามา ถ้าเกิดใช่นี่ง่ายไม่ใช่ว่าแล้ว โอ้ยดำเนาะใส่วะไปห้องเมดเบย์ก่อนละกัน เฮ้ยมันกลับมาทางนี้ได้ยังไง ผมมีสแกนนี่เออสแกนคนเดียวก็ได้ โอ้ยอยากทำบั๊กนะน่ะบั๊กสแกนอะ เมื่อกี้เป็นยังไงโผล่ออกมาจากท่อเปล่า เมื่อกี้ทำไมอยู่ตรงนี้แล้วเดินลงมา ไอแดงแน่เลยเนี่ยไอแดงแน่เลย ไอสีแดงมันมุดท่อ ไอสีแดงมันโผล่มาจากท่อไอสีแดงมันกระโดดท่อ ไอสีแดงตอนนั้นตัวตาเลยหรือว่าไม่ใช่ไม่ใช่นี่มันบทผมแน่เลย ไอแดงไอตัวสีแดง แดงไอแดงมันกระโดดท่อไอแดง ใส่สีแดงอะ ไอแดงมันกระโดดท่ออย่ามาอย่ามา ผมเห็นมันอยู่ดีๆเดินลงมาเลยมันมามันได้ยังไงถ้าเกิดใครเห็นอย่าลืมบอกผมด้วยนะครับ อยากเป็น impostor อะ ว่าแต่ผมขออนุญาตตัดไปตอน ที่เวลาหมดเลยแล้วกันอ่าสีแดงไม่โหวตกำลังแก้ต่างให้ตัวเองอยู่ เอ้า ทำไมโหวตไอ้สีฟ้า ไอ้สีฟ้าไม่ใช่ไอ้แดง นั่นไงบอกเดียวไอ้แดงมันไม่เชื่อมันร้อยตัวสีแดงเป็นนะ เฮ้ย ไอ้นี่ไอ้นี่มันจะมาฆ่าแน่เลยไม่เอาไปเออ ไม่เอา ไม่สงสัยอะระแวงอะ อ๋อศพ ศพเก่า เอ๊ะมันเดินลงมาจากท่อใช่ไหม เอากดทำไม เราบอกขอพิมพ์บอกเลยครับกดทำไม เอาเร็วแท้ไอตัวโบดแหละใช่ไอบดโบดเนี่ยไอ้แม่ไอสีแดงนี่ยังไงก็ต้องไอแดง ขอบอกเลยว่าไอแดงไอแดงมันเป็น ไอแดงมันเป็น impostor ไอแดงสงสัย ไอแดง อย่าเนียนในแดงนี่ บอกเรื่อยๆเลยว่าไอแดงไอแดงไอแดง ไอแดง จีจีเลยใจใจ ใจใจ โบดแล้วไอแดงไอแดงมันเป็นนะ อ่านก่อน ฮะ ที่ไหน อะไร ไอแดงไอแดงมึงไม่ต้องมาเนียน เอออย่ามาอย่ามาอย่ามาไอ้ดำโบดกูทำไมอะ ก็บอกเลยว่าไอแดง มันโผล่ท่อไอแดงมันโผล่ท่อ เดินตัดทางกันอีกโอ้โห ผมอยู่ในทางเดินนะครับอ่าผมเข้าห้องมาห้องไฟแล้ว อ๋อภารกิจตรงนี้ เออตรงนี้ยากเลย อันที่หนึ่งอันที่สองอันที่สามเอ้ย อันที่สาม มาครับผมเหลือเดียวแล้วมาจากไหน ไม่มีอะไรหรอกไม่น่าสงสัย เฮ้ย ไอแดง ไม่ถามหรอกที่นุงที่ไหนบอกไอแดงอย่างเดียวไอแดงมันเป็นแน่นอนเลยเนี่ย ผมเห็นมันโดดท่อตอนนั้นใช่ไหม หรือมันอยู่อยู่แล้วแต่ผมไม่เห็น บอกไอแดงแล้วกัน ไอแดงใช่ ไอตัวสีแดง ใจใจ เอ๊ะไอแดงมันแก้ต่างให้ตัวเองใช่ไหมใครอ่านภาษาอังกฤษออกช่วยมาแปลให้ผมดิ ผมงงด้วยนะแปลไทยนะ เป็นภาษาได้อะไรเป็นโบสกูบอกว่าผมบอกไอแดง แล้วอีกอย่าง มันไม่รู้ว่าไอแดงผมไม่ใช่โอ้ยก็บอกแล้วว่าไอแดง แต่ละ ตัวแดงมันเป็นโคตรกู เอ้ยแล้วทำไมดูกล้องมันเห็นยาน กดดูกล้องนี้ อ๋อเราดูกล้องเรา impostor มันก็อย่างนี้เพราะว่ามันไม่มี แสดงก็บอกเขาไงว่าไอ้ดีไม่เชื่อไม่เชื่อ ไอ้แดงเนี่ยไอ้ตัวกดๆไอ้ตัวบดๆเนี่ยใช่เลยบดๆเนี่ยวันนี้ผมจะลงคลิปประมาณ สองคลิปนะคลิปผู้ติดตามก็ห้าสิบแปดคนแล้วโว้ย วันนี้ผมจะลง Free Fire ตอนตอนตอนเที่ยงไอตอนนี้แหละ ลง Among Us สิบเสร็จเลยคลิปนี้เสร็จแล้วผมจะไปตัด ตัดคลิป Free Fire ลงอีก มันต้องโหวตแดงตานี้จบเทิดผมได้เป็น impostor ดิผมจะจบคลิปเลย แต่ก็แล้วผมจะเล่นจะจบเลยในคลิปถ้าเกิดผมได้เป็น impostor ผมจะจบคลิป เอาเอาแล้ว ก็บอกแล้วว่าไอ้แดงมันพาไปโหวตตัวอื่นนะ เนาะครับมันไม่ใช่ไอตัวผมมันเป็นผมเป็นอีมา ไม่ไม่ตาม เดินหายแดง อ๋อแล้วว่าไอตัวนี้เป็นเออไม่ได้ใช่ตัวนี้น่าจะไอเทาแล้วแหละตรงนี้ ไอเทาไอเทาเป็น แน่นอน รู้เป็นเพื่อนในตัวแล้วก็ไม่รู้ไอเทาเลย นะ เออเขาเล่นอยากเป็น impostor บ้างแหละผมอยากฆ่า สุดๆคิวแค่หนึ่งสองสามสี่คิวแค่สี่คนก็จะชนะแล้วว่า โหวตไอแดงเอา ไอแดงไม่ได้เป็น อันก็แสดงว่านั่นมันอยู่อยู่แล้วแล้วมันมาพอดีมันน่าจะเป็น engineer ล่ะ สีแดงลงท่อ สีแดงลงท่อสีแดงลงท่อ นะครับสีแดงมันลงท่อจังหวะนี้ก็เห็นผม เดินเล่นเดินเล่นวิ่งเล่น วิ่งเล่นรอบปุ่ม เอาก็ไอเฮาไอ เปิดผมไม่เป็น impostor ตั้งแต่ ครับ แต่ตาต่อไปผมไม่ได้เป็น impostor จะกดจบคลิปทันทีเลยแต่ถ้าเกิดเป็นจะ เล่นเป็น impostor จนจบนะครับแล้วผมก็จะตัดคลิปตอนจบจบจบคลิปนี้ไม่ใช่ตัด ตอนจบของตอนเป็น impostor มันฆ่าสองคน ใครแค่ สองคนก็จะชนะแล้วคนเดียว ถ้าเกิด มีคนออกไปคนนึงก็ไอ้คนเดียวอะเหลือคนเดียวอะก็ฆ่าแค่คนเดียว เฮ้ยมันฆ่าแค่สองคนเอาเลยสองคนละเออมันจะฆ่าโอ้โหมันจะฆ่าสีเทาแน่เลย เพื่อความเนียนให้เป็นสีพู หรือว่าจะเป็นสีพูอยู่แล้วคือหรือ อ่ะ ผมไปวิ่งเล่นอยู่ คาเฟ่ก่อน วิ่งเล่นอยู่คาเฟ่ทีเรียก่อน นั่นไง ไอ้สีเทาหูต่อหน้าเลย ต่อหน้าต่อตาไอ้เทา ที่มันฆ่าต่อหน้าได้เพราะว่ามันหมดแค่ตัวเดียวก็ดีแล้วแหละโอ้โห ไอ้ตัวเดียวก็ชนะแล้วไอ้เทาโอ้ยเก่ง ก็นึกว่าไอ้เดียงโง่มันเล่นออกมาจากท่อกันเป็น engineer ก็ไม่บอก พี่มันอาจจะบอกอยู่แต่ผมไม่เข้าใจภาษาอังกฤษ อืม เออเอาไอ้เทาออก รอดแล้วเออในสุดเอาไอ้เทาออกเลยมันฆ่าตัวหน้าต่อตา ไม่มีใครไม่มีคนเห็นก็บ้าละ อุ้ยไอ้เทาเปว่ะ เอาซะเนียนเลยไอ้เทา ตาต่อไป หาห้องดีกว่าเออไม่เอาเอาปืน เดี๋ยวมันเยอะหาห้อง นะสองคนเต็มสิบห้า สี่คนเต็มสิบห้าละ เอาสีดำ โอ้โห แล้วมึงจะออกกันทำไม เรากำลังเล่นเกม ขอเป็นเตอร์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  จบคลิป